สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะเราก็อยู่กับแมปที่มีชื่อว่า Elemental Dungeon นะฮะทุกคน ก็เป็นแมปแนวลง dungeon นะ ว่าผมเนี่ยก็ลองเล่นมาหนึ่งครั้งแล้วนะ ก็ได้ของมาประมาณนี้เลยนะ เอาล่ะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเสียงผมถึงแหบตอนเนี้ย มันเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนผมเนี่ย เสียงเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้มันเนี่ย ไป เป็นหนึ่งเป็นการตั้งค่าก่อน โอเค มาเราเนี่ยจะมา ลองเล่นกันกันแบบจริงๆจังๆนะฮะ มา นี่ก็คือหน้าสร้างห้องนะ ให้เรากดไปที่ Create Lobby นะฮะ เลเวลที่หนึ่งนะ เราจะลงแบบ Easy ไปก่อนนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยมีของเราลงคนเดียวด้วยนะ เจอกันในเกมกันทุกคน เอาล่ะ เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้ว เอาลงเองมือขึ้น เสียงมันเป็นแหบๆยังไงไม่รู้ฮะ บางทีเนี่ยมันเนี่ยก็แหบนะ บางทีเนี่ยเสียงมันก็ปกติ ขอไปด้วย อือ อือ ฝ่าครั้งเดียวหาย อือ ดัช อือ อ่า เราได้ยาฮิวมานะฮะ ปึ๊บ ปาดไป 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 ปาดไปเรานี้ นี่ไง เม็ดเดียวหาย เอาด้านนี้ก่อนแล้วกัน พวกไอ้พวกนี้เนี่ยจะพุ่งนะ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก นี่ไง นี่ไงพุ่งเข้าหลังดอกนี้ ปึ๊บ Healing Potion กดใช้ไปหนึ่งก่อน แล้วก็กดรอบ ปึ๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะมี Inventory ขึ้น อย่าพึ่งดิ แล้วก็จะมี Inventory ขึ้นนะ เราจะอัพอะไรก็ได้ มันจะมีคำว่า Skill Point นะ เรามาอัพในนี้ได้เลย ซึ่งผมจะอัพเป็นเลือดหนึ่ง แล้วก็ซอสหนึ่งนะ ผมไม่ใช้พลังเวทหรอก เพราะผมชอบใส่ดาบ การใช้ดาบมันเท่ทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ นี่ฟาดไปอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยฮะ แต่ว่าแบบ ถ้าผู้เล่นใหม่แรกๆเนี่ย มันก็จะเล่นพอยากอยู่ฮะ ตอนนี้ต้องทำยังไงถึงเก็บยาฮิวจนตันเนี่ย Option Healing Amulet Healing Amulet ว้าว โอ้ลอยนะดอกนี้ เดี๋ยวจะพึ่ง เหมือนว่าใน Inventory ของเรามันจะขึ้นนะ ปึ๊บ เอาละแล้วกดใส่ไปเลย Scrap metal เมื่อว่าจะมีการเอาเศษชิ้นส่วนเนี่ยไป craft ด้วยนะ ไอเราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเสื้อเสื้อนี่ไง กองโจรแค่ไหนกันเชียว ปึ๊บ ปึ๊บ หายอะดอกนี้ ไอเราก็เป็นผู้เล่นใหม่ด้วย โอ้โห มันทำเราลอยด้วย เอาละเราเจอบอสแล้ว อุ้ย เดี๋ยวปุ่มเดินจู่ๆก็ไม่วิ่ง ปุ๊บ ใช้ยาฮิวไปเลย โอ้โห มันทำเราลอยฮะ แต่ใคร แต่ใครกลัวล่ะ ฟาดไป เราจะสามารถกดเล่นอีกรอบได้นะทุกคน Zero Dress Dress แล้วก็นี่จะเป็นของ Rainbow ฮะ ซึ่งเราจะกด retry อีกรอบนึงฮะ เราจะเล่นอีก เหมือนการกด retry เนี่ย มันจะให้เรากลับเข้ามาเล่นใหม่อีกรอบนะ ใช่ใช่ใช่ เราเนี่ยก็ได้ดาบมานะฮะ แต่ว่าน่าจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เรากลับอัพดาบไปเลยนะ สตาร์ท ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยก็อยู่ใน dungeon แบบ easy easy ฮะ โอ้โห มัน มันสามารถแบบฟันเรา ในเอ่อระดับนี้ได้เลยแบบ เราพุ่งใส่มันยังฟันเราโดนอะ ดูนะ โอเค มันฟันไม่โดนต้องพุ่งก่อน ก่อนที่จะถึงตัว ผมนี่แบบเน้นอัพดาบมาเลย นี่ โอ้โห ล่อสนวงกันเลยทีเดียวดอกนี้ เดี๋ยวฮิวก่อน เพราะว่าผมก็ปิดกราฟิกมานะ ทำไมมันยังแหลกอยู่อะ ปึ๊บ โอเค มันเปิด skill ไปแล้วฟาร์มไม่ได้ level up เราจะอัพเลือดนะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะเอาพวกนี้ให้เฮลก่อน ตอนนี้เราฟาดดอกละสิบหก ได้มีการบอก damage ด้วย ดีเลย ดีเลย อย่างงี้สิ อี้สิ เฮ้อเหมือนว่าจะไม่ง่ายเลยฮะ อ้าว quest สำเร็จด้วย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อือกดฮิวนั่นแหละแหวนอะไรเนี่ย Stone Ring Special ฮะ เราได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วเราก็ได้อัพอีกเป็นห้าแล้วทีนี้ อัพเลือดเป็นแปด แล้วเราก็อัพเป็น damage ล้วนๆเลยฮะ อือ ปึ๊บ พุ่งเข้ามาอย่างนี้ โอ้โห แหลก ทำอะไรเราไม่ได้เราพวกโจรทั้งหลาย เรามียาอยู่ไม่ต้องห่วง เจอบอสแล้วฮะ ปุ๊บกระทืบมา กระทืบมา Cursed Sentinel เหรอ ปึ๊บอึ๊บซ่า แปะแปะโอ้โหมันระเบิดแบบใครสนใครสนใครสน แปะเรียบร้อยดอกนี้ level up นะฮะ เดี๋ยววันนึงเราอาจจะอัพเป็นของ ในเรื่องของ damage ดาบกันก่อนนะ armor โอเคเรากดออกไปเลย เราเข้ามาแล้วเราจะกดไปที่ inventory นะ เหมือนเดิม ซึ่งของที่เราได้มาเนี่ยก็ดีๆทั้งนั้น equip ปึ๊บโอเคแล้วเราจะขึ้นก็อัปเกรด เรามีเหรียญทองแล้วพอเหรียญทองเรามีแค่พันเดียวไม่เป็นไร เราอัพ เป็นทางด้านของดาบของเราก็ได้นะ เอาล่ะเรามาหาตำรวจอะไรใน เราเดินเข้ามาที่เนี่ย crafting ด้วยนะ เออ โอ้ บอล เหมือนว่าการที่เราจะหาของมา craft ได้เนี่ยโอ้โห ต้องต้องลำบากทางสาหัสแน่นอนละ ตรงนี้ก็จะเป็น blacksmith แต่ว่าคุณนั้นจะต้องเป็นสิบห้าก่อนสามารถมาตีบทตรงนี้ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปคลิปนี้นะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากจะไปเล่นตามนั้นผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ ใต้คอมเมนต์ไม่ใช่ใต้ description เลยนะทุกคน แล้วก็ ก่อนจะไปนะเราขอคนหนึ่งไลค์นะ หนึ่งไลค์หนึ่ง ตามผมก็ภูมิใจแล้วนะฮะทุกคน วันนี้เนี่ยผมเนี่ยขอลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนถ้าอยากให้เล่นแบบนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วผมจะไปเปิดอีกทีนะ ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน